โน้มตีเจาะยางหูเข้าไปที่น่อง แข้งลูกนี้โดนมาสวนปักเข้าไป แล้วก็อีกหนึ่งดอกชัดเจนว่า ช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสีวันนี้ไปดูมวยคู่แรกเมื่อ สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ ยี่สิบหกพฤศจิกายน คู่แรก หนึ่งร้อยสิบสี่ ปอนด์มวยหนักๆแน่นๆครับมวยไม่ใหญ่แต่ว่าแม่สุดยอดจริงๆเกงสีแดงนี่เพชรบางแสนกาแฟโฟกัสยิมโคราชหรือว่าสจเล็กเมืองนนท์นั่นเองครับอายุ สิบแปด ปีจากโคราชเมืองย่าโมเป็นมวยที่อาวุธหมัดหนักครับวันนั้นพบกับสินสมุทรศิษย์นายกโม่จากจังหวัดตรังอ๋อมาแล้วครับโอ้สิบเก้าปีอายุพอๆกันครับน้ำเงินนักชกจากแดนใต้นี่มีเข่าในขุนเข่าจากแดนใต้ขณะที่เพชรบางแสนนี่แม่มีโอกาสครับต่อยหลับต่อยหล่นจะต่อยเขาหล่นหรือว่าจะโดนเข่าไส้แตกดูนะครับนี่แหละครับเจาะยางเข้ามาแลกสวนในแล้วล็อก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 นั้นอาจารย์ชเวงพุทธเกตครับเป็นกรรมการบนเวทีโอ้โหอยู่กลางเวทีดูการคล้องดูการเล่นในการแก้สถานการณ์วงในกันเอามาตีสิครับขวางตีเสียบตีดันตีเอาทุกรูปแบบครับเจาะยางโอ้โหนี่ครับกองเชียร์นี่ดังสนั่นเลยครับเล่นในเล่นนอกนี่ได้หมดเลยจะเตะอ้าวแม่ลูกนี้โอ้โหขว้างหมัดครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอามาซ้ายต่อยซ้ายครับเพชรบางแสนสินสมุทรโอ้โหโดนกดลูกนี้แม่โดนกดหนักๆนี่ เรื่องของระบบหายใจนี่ลำบากครับมืดโดนเล็กน้อยโดนลงโทษไปบางๆเสียบเข้าไปยัดไส้หมดยกครับ เอาละครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสี แข้งขวาโดนหมัดซ้ายนี่ครับจังหวะนี้แข้งกับหมัดแล้วก็มีแถมปักเข้าไปปลายคางเลยชกกันต่อครับสามยกผ่าน ดูนะครับว่าเพชรบางแสนจะเอาล่วงอรนหรือว่าจะโดนตีไส้แตกโอ้ยแม่กระชากลูกนี้ครับกดลงไป จับมือให้โชกอ้าวแข้งต่อแข้งคนละดอกครับดันดันดันจะตีดันจะตีเอาเอาอีกแล้วขวางขวางเสียบไหมเพชรบางแสนเสียบสินสมุทรโอ้โหเสียบคืนแข่งกันนัวเลยครับอย่างนี้เอาละครับแม่ในก็ได้นอกก็ดีแข้งกับแข้งแม่แข้งซ้ายด้วยมาครับ สินสมุทรนี่ทั้งซ้ายทั้งขวามาลุยหมดเลยจะตีก็กันจะเตะก็เตะกันจะเจาะยางครับเพชรบางแสนจะเจาะดันเอาขาแล้วครับสงครามเข่าอย่างอื่นไม่ต้องเลยครับดูว่าพลังใครจะแน่นกว่ากันอ้าว วางซ้ายวางขวาที่แม่ เตะซ้ายเตะขวาแล้วก็ถีบได้อีกทีหนึ่งแม่ลูกสักครู่นี่สวยงามครับเตะซ้ายขวาแล้วก็ถีบยันเอาขวางจะดันอีกแล้วจะตีจะตีโอ้โหตีก่อนครับสินสมุทรตีก่อนอ่าปรบมือเลยครับอืมหมัดซ้ายโดนแข้งขวาหมัดลำตัวขึ้นบนเอาแลกหมัดครับเอาเพชรบางแสนจะใช้หมัดแม่มีอาวุธหมัดดีหมัดหนักแต่ว่า ไม่ค่อยได้ใช้จับแล้วก็สวนเสียบเข้าไปถอยหลังครับเอ้าต่างฝ่ายต่างมั่นใจยก เอาละครับมาดู ผลลงเอยปรากฏว่านี่สินสมุทรครับศิษย์นายกโมท ฝ่ายชนะคะแนนไปมาดูชาติแม่ไม้มวยไทยเจ็ดสีครับ โอ้โหหักลูกนี้หัวทิ่มเลยครับโหนตีเจาะตีโอ้โหหนักหนักแหลมแหลมวันนี้เวลาหมดหมดเวลาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ